สวัสดีค่ะหนูว่าชูจูค่ะ
ที่ไหนคะ ตรงไหนคะ แล้วมีตังค์หรือเปล่า You have money?
You have money?
No.
I want to do.
No, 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 no money, no juice. โอเค โอ้ละครเหรอ ขอดูก่อนว่ามีตังค์ไหม <laughs> ไหนล้วงซิในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
มีภาชนะอะไรก็มีพริก
อ๋อแล้วไม่มีตังค์แล้วจะได้ juice เหรอ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาตังค์กันก่อนบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวไปหาตังค์ก่อนนะบ๊ายบาย ไหนนุดาเอาอะไรคะ อ้าว5 บาทเท่านั้นนะเอาตังค์มาทอนด้วย เอาตังค์ทอนมาด้วย ทอน15 บาทค่ะ หนูไม่รู้ค่ะบอกสิลูก ไปเอาตังค์ทอนก่อนครับ
เพราะเราเจอเหรียญแล้ว
เนี่ยเจอเหรียญแล้วเดี๋ยวเอาไปหยอดกระปุกที่บ้านโอเคไหม
เย้
ไปไปมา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  แล้วซื้ออะไรมาลูก นุดาซื้ออะไรมาให้พ่อดูสิ อันนี้เขาเรียกว่า ฮานามิ เอาไปเลยข้าวเกรียบกินแล้วมีเพื่อนเยอะ โอเคมากินขนมกันดีกว่า นุดาทำอะไรเนี่ยคะ ก่อนกินขนมต้องทำยังไง
ล้างมือ
อันนี้เขาเรียกว่าฉีดสเปรย์
พ่อฉีดไปด้วยนะ
ทำความสะอาดมือใช่ไหม โอเคฉีดสเปรย์แล้วถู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  ถูยังไงบ้างไหนโชว์ก่อนพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วลูกเยอะแล้วออกไหมอ่ะพ่อบีบให้พ่อบีบให้ พ่อบีบให้ โอเค โอ้ฉีดสเปรย์เยอะเลยอ่ะถูถูถูแบบไหนอ่ะถู backhand forehand ด้วย finger ล่ะ finger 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 โอเคอ่ะถอดแมสกินได้ โอ้ยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวพ่อแกะให้ก่อนนะ น้องนุดากินอะไรอยู่คะ
ข้าวเขียนเลยเพื่อนค่ะ
ข้าวเกรียบรวยเพื่อนใช่ฮานามิไหม
ใช่ค่ะแล้วมีค่ะ
อ้าวแบ่งกันได้ไหมแบ่งเพื่อนกินด้วยได้ไหม ได้ป่ะแบ่งเพื่อนกินได้ไหม โอ้นุดา ซองละ5 บาท กินแล้วเพื่อนเยอะมาก แบ่งได้ไหมแบ่งได้ไหมอยู่แชร์ไหม โอเค อร่อยปะเนี่ยอร่อยหรือเปล่า โอ้อร่อยมากเลยอากินไปค่ะโอ้โหน้องนุดายังเหลืออยู่พอสมควรเลยนี่น้องนุดารออะไรอยู่คะ
รอคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
ขอเลือดค่ะ
คุณแม่สอนเจาะเลือดเหรอ แล้วนุดากลัวไหมล่ะ กลัวเปล่า เคยโดนเจาะเลือดหรือยัง เขาเจาะเลือดไปทำอะไรคะ เจาะตรงไหนคะ เจาะตรงนี้เหรอของนุดาเจาะเลือดไปทำอะไรคะ คุณหมอเอาไปตรวจให้ โอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้ยังกลัวอยู่ไหม เดี๋ยวนี้ยังกลัวอยู่ไหมลูก ไม่กลัวแล้ว โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณแม่จะกลับมากี่โมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ Nudaa กินหมดแล้วทำไงคะ
ทิ้งค่ะ
เอาไปทิ้งที่ไหน ไปเลย ไปทิ้งขยะเลย อย่าเล่นนะคะ ขยะมันสกปรกนะคะลูก ไป ไป jump 3 2 1 yes.